สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวจะพามาทำน้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดค่ะ รับรองกินแล้วหอมอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ จะจิ้มกับสุกี้ ชาบู หรือหมูกระทะก็ได้ค่ะ ใครจะทำขายก็ได้นะคะ รับรองว่าลูกค้ากินแล้วติดใจแน่นอนค่ะ สูตรนี้นะคะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยจ้า ก่อนจะเริ่มทำเจ๊หิวฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมที่ทำในวันนี้ก่อนเลยค่ะ ก็มีกระเทียมค่ะ พริกแดงนะคะ งาขาวคั่วค่ะ น้ำตาลทรายจ้า ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสพริกค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เต้าหู้ยี้ค่ะ และก็โถสำหรับปั่นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปคั่วงากันก่อนเลยค่ะ ในรูปนี้เจ๊หิวคั่วเอาไว้แล้วนะคะ แต่เจ๊หิวจะทำให้เพื่อนๆชมกันด้วยค่ะ อันดับแรกค่ะ เปิดไฟค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่งาลงไปเลยค่ะวันนี้นะคะเจ๊หิวใช้งาขาวอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เราจะมาคั่วงานะคะ ให้มีความหอมออกมาก่อนนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวงาจะไหม้ค่ะ เราจะคั่วจนกว่างาจะออกสีน้ำตาลสักเล็กน้อยค่ะ เราจะเอางาที่คั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำจิ้มด้วยนะคะ จะช่วยให้น้ำจิ้มของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาทานก็จะมีกลิ่นหอมของงาติดปากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊หิวก็คั่วงาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เราจะมาเตรียมพริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปในโถปั่นกันค่ะ อันดับแรกค่ะ ใส่พริกแดงจินดาค่ะ ลงไป หกถึงเจ็ด เม็ดค่ะ และใส่กระเทียมลงไปประมาณ สิบห้า กลีบค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เต้าหู้ยี้ลงไป สองถึงสาม ก้อนนะคะ เราจะตักน้ำเต้าหู้ยี้ใส่ลงไปด้วยค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ใครที่เต้าหู้ยี้ก้อนเล็กนะคะ ก็ใส่สักสามก้อนค่ะ ส่วนใครที่เต้าหู้ยี้ก้อนใหญ่นะคะ ใส่สองก้อนก็พอแล้วค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นเต้าหู้ยี้สีแดงนะคะ ตักเต้าหู้ยี้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นรวมกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาใส่น้ำส้มสายชูค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบให้น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็จะใส่เป็นสี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แต่ในสูตรนี้ของเจ๊หิวใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะลงไปเลยจ้า เมื่อใส่ซีอิ๊วขาวครบสามช้อนโต๊ะแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายกันค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว หรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลอ้อยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หกช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊หิวก็ใส่น้ำตาลทรายครบหกช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะ และนำไปปั่นกันเลยค่ะ เราจะปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำขึ้นไปเคี่ยวเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นำไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ สีสันสวยมากๆเลยค่ะ เมื่อปั่นน้ำจิ้มสุกี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงบนหม้อเลยค่ะ หม้อภาชนะที่เราจะนำเขาขึ้นไปเคี่ยวบนเตานะคะ เทลงไปเลยจ้า เมื่อเทส่วนผสมทั้งหมดจากที่เราปั่นออกมาหมดแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำต้มสุกค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ลงไปล้างในโถปั่นค่ะ แล้วก็เททั้งหมดลงมารวมกันค่ะ ตามรูปเลยจ้า จากนั้นนะคะก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ซอสพริกกันค่ะ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศที่ใส่นี้จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ซอสพริกนะคะวันนี้เจ๊หิวใช้อยู่ที่สี่ร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นค่ะก็นำช้อนนะคะลงไปคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนจนกว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศและน้ำสุกี้จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราคนเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปขึ้นตั้งเตากันค่ะ สูตรน้ำจิ้มสุกี้ในวันนี้ที่เจ๊หิวนำมาแบ่งปันนะคะ ถ้าเกิดใครทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่ว่าต้องไปเคี่ยวบนเตาให้เขาเดือดนะคะ ถึงจะเก็บได้นานค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊หิวก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากในรูปนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ของเราจะมีความข้นกำลังพอดีเลยค่ะ ในสูตรนี้เจ๊หิวจะไม่ได้ใส่แป้งมันนะคะ เพราะเจ๊หิวอยากให้เป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ เราจะไม่ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ในระดับความข้นขนาดนี้สำหรับเจ๊หิวโอเคแล้วค่ะ เรานำขึ้นมาตั้งเตากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะในการเคี่ยวค่ะ เราจะเคี่ยวจนกว่าเขาจะเดือดเลยนะคะ เราจะได้เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมของน้ำจิ้มสุกี้ตีขึ้นมาหอมมากๆเลยค่ะ เราจะยังไม่ใส่งาลงไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่งาตอนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ มาดูระดับความเหนียวของน้ำจิ้มสุกี้ของเจ๊หิวกันค่ะ มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทานแล้วอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ใครจะทำกินกับหมูกระทะตอนช่วงปีใหม่ก็ได้เลยค่ะ หรือใครจะกินกับชาบู สุกี้ ผักลวก ลูกชิ้นได้หมดเลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ รับรองกินแล้วติดใจทุกคนค่ะ หรือใครจะทำขาย ลูกค้าก็กินแล้วติดใจแน่นอนค่ะ สูตรนี้อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันเลยนะคะ ไม่ผิดหวังจ้า ตอนนี้นะคะ เจ๊หิวก็เคี่ยวน้ำจิ้มสุกี้นะคะ มาเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เคี่ยวให้เขาเดือดแบบนี้นะคะ เราถึงจะเก็บเขาไว้ได้นานค่ะ แล้วก็คนเขาอีกสักเล็กน้อยค่ะ อย่าให้เขาติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ปิดไฟกันเลยค่ะ และเราก็จะนำงาขาวคั่วค่ะ ที่เราได้คั่วไว้ในขั้นตอนแรกแล้วนะคะ นำลงมาใส่เลยค่ะ งาขาวนี้เจ๊หิวใช้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ใครอยากจะใส่ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ ห้า ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ งาขาวคั่วนี้ก็จะช่วยให้น้ำจิ้มสุกี้ของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผักชีโรยนะคะ เราก็จะยังไม่ใส่ลงไปนะคะ ถ้าเราจะกินวันไหนนะคะ เราก็ตักแยกออกมาค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต่างหากนะคะ ก็จะทำให้น้ำจิ้มสุกี้ของเราเก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ คนให้ตัวงากับตัวน้ำจิ้ม เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตัวงาจะได้มีความกลิ่นหอมออกมาค่ะ อยู่ในน้ำจิ้มค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้รสเด็ด สูตรเจ๊หิวเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองทำทานกันค่ะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ใครทำทานแล้วนะคะ เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเจ๊หิวได้นะคะ นำไปจิ้มกับหมูเบคอน หรือว่านำไปจิ้มกับลูกชิ้นได้เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยๆทำง่ายๆ เจ๊หิวจะนำมาแบ่งปันกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย